อืม อันนี้คือช่างเขาก็กำลังซ่อมแตรให้ผมนะครับ รถผมตอนนี้มันไม่เป็นมิตรกับมวลชนครับพอเขาใกล้มวลชนปุ๊บว่า มันก็จะดังออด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 มันก็รำคาญชาวบ้านเขา ผมก็ยิ่งขับช้าด้วย คราวนี้มันก็เลยไปรำคาญเขาก็เลยแบบให้ช่างมาซ่อมแอร์ซ่อมแตรให้หน่อย นี่นะครับแตรผมสันนิษฐานว่ามันจะต้องมีตัวอะไรที่มันมา connect กันแน่ๆเลยนะครับเนี่ย ส่วนของโอซ่อมเสร็จไปแล้วครับเป็นไงบ้างนิ่มไหมโอ
ก็
โอเค
ดีอะ
โอ้แต่ กำจนปวดมือเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
กำจนปวดมือเหมือนกันเลย
เหรอ
อืม
ไม่เห็นอ้วนเลยสงสัยไอ้นี่มันดีมั้งไอ้ใหญ่ๆเนี่ย
เออ
อ้วนดิ
อาจจะว่ะ
เออก็มันอยู่มันอยู่ใกล้ขึ้นอ่ะ มันอยู่ใกล้มือขึ้น
นี่ครับพี่ช่างเขากำลังไปซ่อมให้
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยเลย
นี่
มันไม่ใช้แล้วจะเก็บไว้เป็น ที่ระทึก
ใส่กรอบ นี่ครับเราก็ต้องคอยสักพักหนึ่ง แต่สบายมากครับการคอยครั้งนี้